มาพี่น้องมื้อนี่เอามาเฮ็ดอิหยังนี่ มันจะเอิ้นมันหยังนี่ มันก็เอิ้นมันข้าวก่ำเด้อ สิเฮ็ดหวานละมื้อนี่มามาพี่น้อง เราปอกเปลือกมันแล้วเราก็ ล้างนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็เอา มันมาหั่นให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น ก่อนที่จะไปต้มเนาะครับเนาะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่ นี่ เดี๋ยวจะไปลงหม้อต้ม หม้อเดือดแล้วครับ เอามันลงไปเลย เทลงไปโอ้ นี่ ต้มมันสุกก่อนนะครับเนาะ โอ้เดือดปุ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 ดใกล้จะสุกแล้ว นี่เดือดแล้วพี่น้องใส่เกลือลงไปเลยครับจังหน่อย ใส่เกลือลงไปนำเพื่อเพิ่มเพิ่มรสชาตินะครับ หลังจากนั้นเรามาตักเบิ่งพี่น้องว่ามันเอาสุกหรือยัง เนี่ยสุกแล้วครับสุกแล้ว เดี๋ยวผมสิเทน้ำออกเนาะแล้วก็เอามันออกแล้วผมสิ ต้ม น้ำตาลใส่กะทิ ผมจะเคี่ยวน้ำกะทิใส่น้ำตาลเนาะ นี่มัน เคี่ยวได้ที่แล้วเดี๋ยวมันตัวนี้ลงในหม้อ มามาติดตาม เคี่ยวไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนมันได้ที่พอละ น้ำตาลละลายแล้วเนาะครับกะทิสุกแล้ว นี่ เดือดแล้ว เอามันลงเนาะบัดนี้ เอามันลงเลย นี่มันลงแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวรอให้หม้อเดือดจะเข้านะครับเฮาสิปรุงเลย โอ้หม้อเดือดพุดๆเขาแล้วครับปิดไฟบัดนี้พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ อื้อหอมหอม หอมบ่หอมบ่พี่น้องหอมบ่ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องมาได้มาได้ครับเด้อ หลายหูหลายคนไปเฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิแซ่บบ่ เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อขอบคุณครับ มาเด้อมันกินหวานเด้อ นี่ กินน้ำบ่นี่ อืม หวานเจี๊ยบ มามากินหวาน